หล่อนน่ะ
เราอาจจะวางตรงไหนอ่ะ
นี่หล่อนก็แหมเก้าอี้
เดี๋ยวเราไปนั่งนู่นก็ได้
เอาละความวุ่นวายบังเกิดละ มาค่ะ
เห็น ไหม
Oh my god.
โต๊ะมันขยับได้
พี่ซูรี what are you doing?
I just showered and washed my hair. The amount of hair that I have left. ผมหายไปเยอะมาก ผมหายไปประมาณครึ่งหัว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันกลับมาคืนทุกคน
อันนี้เป็นของซูริปะ
<laughs> Probably that is probably mine.
อยู่มานั่งนี่
ทุกอย่างที่เลิกกับเราจะมันจะกลับมาเหมือนผม
อะไรนะมารี ทุกอย่างทุกอย่างที่เลิกกับเรา ผมผมมันเลิกกับพี่ไปแล้วใช่ไหม
จริงพี่ซูทุกอย่างที่เลิกกับเรามันจะกลับมา
ใช่เดี๋ยวมันก็กลับมา
ไม่ hair piece ของทุกคนน่ะ รวมกันน่ะ เท่ากับจำนวนเส้นผมของซูที่หายไป
Really?
<laughs> ไอ้พวกนั้นงง
You don't understand?
I understand แต่
Yes,
I อึ้ง
everything is losing hair.
I don't chase, I attract. You ก็ต้องไม่ chase
ผม
ผมปลอม you you ก็จะได้ attract ผมกลับมา
เขาบอกให้ไลฟ์สามช่องเลยได้ด้วยเหรอ
ได้
ไม่รู้ไม่รู้ดูดูทางของมันอ่ะ
แต่แต่มันแต่มันจะแบบเสียงมันจะแบบ
ไม่เป็นไร
ทำไมบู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 
เออ
เอ๊ะทำลองดูสิ
บูบู
ทุกคนไอ้มารีทุกคนบอกว่ามารีกินน้ำปลาเยอะมากว่ะ
เยอะมากพี่สู
มา มาลิเป็นไอแล้วอ่ะ
ไปฟ้องอะไรกับพี่สุ
ไม่
I will beat you all. เออ
แล้วจะบอกว่ามารีบอกว่าของนาเทียรสชาติดีแล้วแต่มารีเติมทุกครั้งที่มารีกินข้าว
อะไร viewers not match วะคืออะไรอ่ะ
แน่แน่จะก็ invite มารี
invite ไม่ได้ viewers not match
ฮะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ขอเป็น เออ
แล้วนาตาเลียน่าจึ้งอะไรเบอร์นั้นน่ะจะขึ้นเวทีเหรอ
ไม่ เพราะว่าล่าสุดอะที่เราออกไปเที่ยวกับมาริอะที่เราบอกว่า chill แล้วมาริอะ glam สุดอะ
มากับมากับ
เออ
อ๋อ
I ไว้ใจไม่ได้จริง
เข้าใจยัง
วันนี้นาตาเลียก็เลย
แล้วปะ
glam บ้าง
ๆใช่
no อยู่ไปชนนู่นเลย
no no no
มีคนบอกนาตาเลียนาตาเลียเอ่อ เตรียมขึ้น final
แล้วตอนเนี้ยสองคนเนี้ยเวลาเขานัดกันนะสิ่งที่เขาพิมพ์ถามคือแต่งตัวยังไงอะ
Imagine I'm going live with a random guy now.
มีคนบอกว่าถ้าสุรีเจอกับแจสซี่ล่ะ
No.
ยังด่ากูเรื่องชุดราตรีอยู่เลย
ฮะ
<laughs> ยังด่านี่เรื่องเดินชุดราตรีอยู่เลยเอาอะไรไปเดินกับแจสซี่ก่อน
Protect age
โซวุ่นวายเนาะ
โอเคอันนี้ไอแก้ไขไม่ได้ No no
ไม่อีกมีอีกวิธีหนึ่งอยู่เอาของมะลิมาตั้งนี่ <laughs> ด้วยกัน
เดี๋ยวมันนี้จะหา
แล้ววันนี้พี่ซูรีสวยจังเนี่ยวันเนี้ย
ฟิลเตอร์ดีฟิลเตอร์ดี
มันไม่เกี่ยวกับฟิลเตอร์อยู่สวยอยู่แล้ว
อืม
ใช
เอ่อเออจะเอาเท่าไหร่
อยากคิด
ได้เหรอ
สามพันห้าเอาเลยไหม
สาระเอาเลยไหม
รวยจังเลย แต่ซื้อ
เป็นคนไม่ปฏิเสธด้วยนะ
แต่ซื้อ ยู เอส บี plug ไม่ได้
สามพันห้าเอาเลยไหม
ฮะทำไมไอ้
ไม่ไม่แล้วนี่คือทำอาหารเสร็จแล้ว
ใช่
ไหนโชว์โชว์พี่ซูโชว์
เออไหนดูซิน่ากินไหมอ่ะ
ไม่ได้กัด
ฮะแปลว่าอะไร โอ้โหใส่แล้วใส่ไส้กรอกในผัดผักบุ้งที่ไอ้ตั้งใจทำ
รู้ไหมเราบอกพี่เจบอกว่าส่งไปให้พี่สุให้ชีกินหนูบอก
เออส่งไปพี่ซูเอาเปล่า
พี่สุไม่กินค่ะ
ไม่เป็นไร
ทำไมเนี่ยโหดร้ายมากพี่ซู
ใครเอา ใครเอาไส้กรอกกินกับผักบุ้งอ่ะเออ
มาลีแรก
มีคนบอกเหมือนอาหารเต่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
เหมือนอาหารเต่ายูโนเต่า
Yeah, turtle.
เต่ามันกินดีนะ
เหมือนอาหารเต่า ก็คือเหมือนอาหารเต่าอ่ะไม่เหมือนอาหารคน
อาหารเตามันเป็นแบบ pebbles ไม่ใช่ โอ้ get I understand แล้ว
อะไรอ่ะ
น้องน้องพี่มาเหรอ น้องน้องพี่อยู่ไหน
ไหนน้องพีมอา
ไหน ด้วย
We are the world
We are the champion.
We are the champion
มีแต่พี่มุกอะไรอยู่เปล่า
We are the one.
เลิกโชว์ความสามารถได้ไหมอ่ะ
ไม่มี not on live น้องพี่มาดูเฉยๆ
นาตาเลียบอกเลิกโชว์ความสามารถได้ไหม
ยูโชว์ยูเต้นแข่งแล้ว
ทำไมทุกคนเห็น
อ่ะนาตาเลียโชว์ความสามารถบ้างสิ
ทำแบบว่าสิ
โอมา
น่ากลัวอย่าโชว์เลยขอร้อง
โอโมคาเซ What's that song from Megan Thee Stallion where she she sings Japan?
What?
นี่ไงน้องพิมบอกว่าตีลังกาโชว์ไอ้ตีลังกาทำอาหาร
อ๋อ ศิลากา
อุ้ยงง
หันไปหามารีสิหันไปหาไอ้ทำไม
อุ้ยปวดท้อง
อ๋อ
นาตาเลีย
อ้าว แล้วชีอยากกินแหนมกินชิปกินอะไรก่อนไอทำอาหาร
โอ้ใช่
แต่ก็มาปวดท้องตอนอยู่ทำอาหารไง
ลืมแฟนดอมเลย
ก็ยังไม่ได้ process
นี่โยมาตั้งนี่ไหม
<laughs> นับพิสู
So we miss you.
อะไรอ่ะหนึ่งหกหกเก้าคืออะไรอ่ะ
หนึ่งหกหกเก้ามันอ๋อ
อ๋อ
รถฉุกเฉิน
emer emer emergency มีคนมีคนไม่เออเสียสมา
Emergency number.
มีคนหมดสมาธิที่เราที่เราเรียนที่เรา
มีมีคนมีคนหลุดสติ
เอ้ยมีคนหมดสติ
สติหลุด สติหลุด
หมด โอ้แต่ละคน
สติหลุด ฮัลโหลมิกทองระยาหรือเปล่าคะ
สุริ สุริสุริสาม
พื้นไม่อันตราย
เอ้ย sorry
มา
แบบนั่งพื้นไม่อยู่เอาของอยู่ลงมาสิ
เราต้องคุยเรื่องมิตรพรหมรยากัน
เฮ้ยทำไมเอาไม่เอาไพ่ไพ่ดูดวงมา
ไม่อยู่เอาของอยู่ลงมา อันนี้ลงมาไม่ได้เหรอลูก
ได้
มีคนหมดสมาธิเอ้ย
อ่ะเรื่องมิก รู้ไหมเอามากตอนนี้เขาคิดว่าแฟนคลับ
ทุกคนช่วยด้วย
ตอนนี้เขาคิดว่าไอเป็นแฟนคลับแฟนคลับมิก
แป๊บนึงอย่ามาหน่อยลูก
ใครใครเป็นมี แฟน
like uh
มารีทุกคนรู้ว่ายูไม่ได้เป็นแฟนคลับมิกแต่ยูเป็นอย่างอื่น
แรงมาก sorry
ไม่เป็นไร มันไม่ถึงอ่ะเสียบออกก่อน
ไม่อยู่เหลือเสียเสียบไว้
ไม่มันมันอันนี้มันใหม่
I I ควรเสียบ how much แป๊บนึงเดี๋ยว โอ้โทรศัพท์ iPhone fourteen Pro Max ดีมาก so battery
แต่ สุดวิดีโอยูไม่ช่วยอะไรเลย
โชว์อะไร เออ
ไม่แต่ถ้าพี่ซูบอกว่าอะไรรู้ป่ะสงสารพี่ซูพี่ซูพูดไม่ทัน
โอเค เงียบ Quiet moment for peace.
Wait, I have power bank.
อ๋อ นี่ไง power bank ของดิฉัน No, no, over there under my bag. Oh, thank you.
เขาเป็นของ Miss Universe Thailand
ของออกาแต่จริงๆ ขายไม่ได้เพราะว่ามันมันหมด มันหมดสต็อกแล้ว ไม่งั้นนาทาเลียเปิดตะกร้า
มารีเติมปาก
ไม่ไม่เติมปากครับวันนี้มะลิบอกว่านาตาเลียมาชิวๆนะ
ตอนนี้ในเรามีซูอะ
I บอกอยู่ว่า I ทาลิปสีแดง แล้ว I ตั้งใจเอาเสื้อมา
ตอนเนี้ยในเราพี่ซูพูดว่าสงสารพี่ซูอ่ะพี่ซูพูดไม่ทัน
โอเค โอเคโอเค พูดอะไรจะพูดอะไรถึงเราโอเค
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่สัวแค่รอจังหวะเสียบเฉยๆเลยตอนเนี้ยไม่ได้
ไม่มี
พี่สุน่าจะเหนื่อยมากแล้วมาเจอเราอีกพี่สุคิดว่า
เฮ้ย
อ๋อ today I'm off
ไอไอ love สี เสื้อพี่ซูสิ
ไม่คือตอนเนี้ยอยากรู้ว่า พวกอยู่ใส่เอ็มร้อยห้าสิบในผักผักบุ้งเมื่อกี้หรือเปล่า
No มันจืด
มันอยู่ในหัวใจ
ไม่เก็ตมุกอีก
มันอยู่ในเลือดเรา เราเกิดในน้ำเอ็มร้อยห้าสิบ
เขารี มะลิขนลุกอะเพราะว่ามันหนาว
เอาเราอยู่
อืม
มีหนาวไหม
หลัง
ต้องเลเซอร์
ฮะ
ฮะ ขนลุกก็ต้องเลเซอร์ขน get ปะ
คนลุกก็ต้องเลเซอร์นะทุกคน
เลเซอร์ที่
วินเซนต์คลินิก
โอเค เนี่ย
เออสปอนเซอร์หลัก <laughs> สปอนเซอร์หลักเออมันยังยังขายของได้นะทุกคน
เฮ้ย I I ได้ voucher นี่ว่าอืม
มีคนบอกพี่ซูช่วยด้วย
หนึ่งหนึ่งหกเก้ามีคนหมดสติ
พูดถูกแล้วพูดถูกแล้ว
พี่ซูด้วยพี่ซูขำจนขิด
ไม่ต้องคิดเดี๋ยวเรา ซี พี อาร์
We are the world.
โอ้โห
Why you don't have filter? I'm gonna use filter now.
um it's real natural beauty.
No, it's not.
ว่าทำไมวันนี้มีแต่คนใส่เสื้อสีเขียวยกเว้นนะมาริ
ก็มะลิ
เพราะว่า
อ๋อนี่ไงเราเป็นใบของมะลิแล้วมะลิก็ใส่เป็นดอกมะลิ
ใช่
เขาบอกหนึ่งหกหกเก้าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหกเก้า
This is my filter thing.
โอเค
เก้าเก้าเก้าติดต่อตายมีใคร
That movie was so long ago. I เคยดูนะเรื่องนั้นน่ะที่พี่เวไทเทเล่นปะ
ไม่ไม่ใช่อนันดาเหรอ
เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไร
หนึ่งหนึ่งเอ้ยเก้าเก้าเก้าติดต่อตาย
ไม่ใช่ทั้งคู่ฮิวโก้จ้ะ
อ๋อใช่หนังแบบ
เอางง
ฮิวโก้เล่นเก้าเก้า เก้าต่อติดตายไงพี่ซู
I don't know. อ๋อต่อติดตาย Oops.
ที่มันมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเทย่าโรเจอร์กับกับเวไทเทอ่ะใครเล่นเรื่องอะไรอ่ะ
เกิดไม่ทันอ่ะ
I only
ว้าย
ตีเก้าเก้าเก้าต่อติดตาย The Park ไอ้หนังลูกชิ้นนั้นน่ะที่มีป้าขายแบบเอ้ยฆ่าคนแล้วก็ทำลูกชิ้นกับ
อันนั้นมันใหม่เจริญปุระเรื่องเชื่อก่อนชิมไม่ใช่เหรอลูก
เออมันเก่ามากอะ
อันนั้นน่ะ
เพราะเพราะว่าตอนไอแบบประมาณสิบเอ็ดอยู่ที่สวีเดนอะยายไอจะชอบส่งไอ้ดีวีดีจากไทยหนังไทย
เออ
ให้ไอดูอะ
ดีวีดีเนาะเมื่อก่อน
เอ้ยไม่ใช่ดีวีเออดีวีดีใช่
ไม่แต่เก้าเก้าที่อยู่เอ่ยถึงอะอาฮิวโก้กับซีริต้าเจนเซ่น
โอ้ยสิบเอ็ด ไอชอบ
นาตาเลียมีคนบอกให้นาตาเลียโทรหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
เฮ้ยโอเคนาทาเลียเกิดรู้ไหมกี่กี่โมงหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
เค เอฟ ซี
ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ก็คือ
เค เอฟ ซี เหมือนกัน
เอ้าไม่ใช่พิซซ่าฮัทหรอ
มันด้วยกัน
โอ้ what หนึ่งห้าศูนย์นี่แหละที่นาทาเลียชอบกิน เค เอฟ ซี เพราะว่ามันอยู่
นาตาเลียเขาไม่ให้ยูบอกเวลาเกิดชาวบ้าน
แต่เขาเขาไม่รู้ว่าเราเปิดเอ้ยเราเกิด
อ้าวทำไมอ่ะ
morning or night ค่ะ
อ่าโอเค
หรอ
But it has only two.
เก่งมาก
ดูบัลลียิ้มเจือน
ไม่ได้งงอะไรหนังอันนี้ไม่เคยดูหนังไทยเลย
You should
จริงเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้
at least.